พลาดทุกคลิปดีๆเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่และคุณผู้หญิงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Mommyteetalk ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook Mommyteetalk ค่ะ ทานยาคุมอยู่อยากจะมีน้องแล้วอยากจะหยุดยาคุมแล้วสามารถหยุดได้เลยไหมบอกเลยนะคะว่าถ้าหากนะคะว่าใครที่ทานยาคุมอยู่นะคะ แล้วเรานะคะเริ่มอยากจะมีน้องหรืออยากเริ่มตั้งครรภ์แล้วนะคะ สามารถหยุดได้เลยนะคะ แต่แนะนำว่าถ้าเรากินนะคะ ตัวไหนอยู่ก็ให้กินจนหมดก่อนค่ะ กินจนหมดนะคะ พอกินจนหมดแผงนั้นแล้วค่อยหยุดค่ะ แล้วจากนั้นประมาณ 3 เดือนนะคะ ประจำเดือนของเราค่ะ จะเริ่มมาเป็นปกติแต่ช่วงแรกๆนะคะ ที่เราหยุดตอนแรกๆนะคะ มันอาจจะมีกระปิดกระปอยบ้างอย่าเพิ่งตกใจ แต่ประมาณ 3 เดือนขึ้นไปนะคะภาวะของประจำเดือนของเราจะมาเป็นปกติแล้วและในช่วงนั้นนะคะที่เราสามารถที่จะมีโอกาสตั้งท้องได้นั่นเองค่ะ เคลียร์กันแล้วเนาะคะถ้าอยากหยุดก็หยุดได้เลย แต่ควรกินหมดแผงก่อนนะค่ะหากใครนะคะอยากให้ Mommyteetalk นะคะทำคลิปนะคะ เรื่องอะไรนะคะอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันมาได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดทุกคลิปดีๆเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่และคุณผู้หญิงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่อง Mommyteetalk ทั้ง 2 ช่องทางค่ะ YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook Mommyteetalk นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ